เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาพูดถึงชิบะนิดนึงนะฮะถือเป็นเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ผมถือครองมายาวนานมากๆนะครับผมถ้าพูดถึงแล้วก็ตั้งแต่ทำคลิปมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังถือครองอยู่นะฮะ ชิบหายเหรียญอื่นๆแม่งขายทิ้งไปหมดแล้วไอ้เหี้ย ในเหรียญมิมี่ของผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเหรียญมิมี่ของผมที่ผมขายทิ้งไปนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญที่เก็บไว้นะครับผมอย่างพิทบูนะฮะแคทเกิลเก็บไว้นิดหน่อยนะฮะ พอชอบนะฮะชอบแมวแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย ถือเป็น เรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องพูดกันและให้เราเข้าใจกันตรงกันนะครับผม Shibburn นะครับผมหรือตัว Twitter นะครับผมที่ตรวจสอบนะครับการเผาไหม้นะครับผมหรือการ burn ของเหรียญ Shiba inu นะครับผมได้ประมาณการนะครับผมว่ามีการเผาเหรียญทั้งหมดนะครับ 83,347 ล้านเหรียญนะครับผมซึ่งแน่นอนใน transaction ที่เกิดขึ้น 6,395 transaction เนี่ยถือเป็นปริมาณที่เยอะไหมคำตอบคือน้อยชิบหายเลย ใช่ฮะ มีคนประมาณการไว้นะครับผมว่าเฮ้ย ถ้าเผาในลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอีกชาติหนึ่งนะครับหรือเอาง่ายๆคืออีก2มีคนพูดในเชิงแกนตลกนะว่าหมื่นปีเราถึงจะได้1 ดอลในอนาคตนะครับผมแต่ผมมองกลับกันนะผมมองในลักษณะที่เรียกว่าการก้าวกระโดดของ เทคโนโลยีนะครับผมแต่แน่นอนสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งเพ้อฝันล่องลอยนะฮะ เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่กาวแบบเต็มที่แบบ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็กาวแบบอย่างนี้นะครับผมไม่ได้กาวแบบ โดยไร้สาระโดยไร้เหตุผลนะครับ ในมุมมองที่เกิดขึ้นนะครับผมในการบ่มเพาะที่ทำให้ผมเติบโตมาจนถึงวันนี้นะผมต้องมองว่าเฮ้ยชิบะเนี่ย อาจจะเป็นทรัพย์สินที่เราต้องส่งมอบให้ลูกหลานว่ะ ถ้าในลักษณะของที่เขาคำนวณนะครับผมถ้าเป็นการ burn ลักษณะนี้เนี่ย100 ปีมีโอกาสที่จะแตะ0 จุดว่าไปนะครับผมแต่ จะน้อยลงกว่าเดิมเยอะนะครับผมแต่แน่นอนมีคนคาดการณ์ไว้หมื่นปีซึ่งแน่นอนเทคโนโลยีณเวลานั้นเนี่ยมันไปไกลแล้วล่ะมันคงชิบะมันคงไม่มีทางที่จะไปถึง1 ดอลแล้วมันจะมีมูลค่าเพียงพอสำหรับการใช้งานของเรานะครับผมแล้วเราก็ไม่มีทางอยู่ถึงแน่นอนนะฮะเราคงตายคงตายหาไปก่อนนะครับผม สิ่งนี้ทำให้เราเห็นอะไรนะครับผมเราเห็น2ส่วนนะเราเอา2ส่วนมาพูดคุยและคำนวณคะแนนกันนะครับผมก็คือ อัตรา Biggest 1,000 นะครับผม Ethereum ในวาฬ Ethereum 1,000 คนนะครับผม top 7 ที่ซื้อกันนะครับผมก็มีอยู่แค่7เหรียญนะครับผม1ใน7ทั้งหมด7เหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับผมเป็นเหรียญ stable coin นะครับผมแล้วก็ WBTC นะครับผมแล้วก็ Shiba Inu นะครับผมซึ่งติดอยู่ใน1ใน7นะครับผมนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าคนยังมองโอกาสของมันอยู่นะครับผมแต่แน่นอนสิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยผมเคยพูดเสมอครับผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเรื่องลอยว่ะแม่งไม่ใช่เรื่องที่เราจะหาสาระจากมันได้แบบ 100% ขนาดนั้นนะครับผมแต่ นั่นทำให้เราเห็นนะครับผมว่า Shiba inu ยังมีคนซื้อขายอยู่ตลอดนะครับผมเอาไม่ต้องติดตามแล้วใช่ไหมเนี่ย เราต้องบอกกันนะครับผมว่าถ้าเป็นลักษณะการที่เขาคาดคะเนเนี่ยซึ่งถามว่าในทฤษฎีของคณิตศาสตร์ถูกต้องไหมคำตอบของเขาถูกนะครับผมไม่ผิดนะ ถ้ามันเผาระดับนี้นะไปเรื่อยๆนะหมื่นปีนะครับผมเราถึงจะมีโอกาสได้รับ1ดอลนะแต่เรามองถึงลักษณะของบล็อกเชนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะซึ่งจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับผมใน layer 2นะซึ่ง เมตาเวิร์สที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็ตอบไม่ได้อีกว่ามันจะ work ขนาดไหนนะเพราะว่าเกมแม่งปล่อยออกมาแล้วแม่งดู ถูลูกถูกกังไงก็ไม่รู้ว่าแม่ง ในลักษณะของมุมมองของผมที่มองเกมนะครับผมที่ผมเป็นคนเล่นเกมผมก็รู้สึกว่าให้เป็นพูดถึงเป็นเกมการ์ดเกมหนึ่งเนี่ยก็รับได้แต่มันไม่ใช่เกมการ์ดที่สนุกพอจะเล่นตลอดเวลานะครับผมนี่ก็ชัดเจนผมเป็นคนชัดเจนตลอดนะฮะ ถามว่าในอนาคต Shiba Inu จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมในมุมมองของผมนะไม่ใช่มุมมองของที่มองเข้ามานะครับผมมองว่า ในระยะเวลานะครับผมที่จะถึงในอนาคตนะ2 ปี 2 ปี 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่ามันจะเป็นบล็อกเชนที่เกิดขึ้นนะครับผมเทคโนโลยีเมตาเวิร์สที่เกิดขึ้นนะครับเมตามาอีกแล้วกูติดเมตามาจังเลย มันทำอะไรให้เราเห็นได้หลายอย่างนะครับผมว่า Shiba Inu จะก้าวเดินพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าอัตราการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจเงินเฟ้อได้หรือเปล่านะครับผมแต่แม่งช่างแม่งเหอะคำพูดยากไปเอาง่ายๆคือมันจะก้าวไปถึง1ดอลได้ในอนาคตหรือเปล่าหรือมันจะลดลงเหลือ1บาทในอนาคตได้หรือเปล่าเป็นสิ่งที่เราต้องท้าทายนะครับผมต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องท้าทายกันเองนะครับผมแล้วผมท้าทายมันนะผมย้ำชัดเสมอนะครับผมว่าผมไม่ต้องการให้คุณท้าทายมันนะครับผมถ้าคุณไม่มีเงินเก็บนะครับผมหรือเงินเย็นที่คุณเพียงพอนะในการที่จะสะสมมันนะครับผมนี่เป็นสิ่งสำคัญนะผมจะย้ำสิ่งนี้ในทั้งปีนี้นะผมให้ชัดเจนนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราพูดอะไรออกไปนะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งแต่ก่อนผมก็ยังไม่คิดว่าผมจะต้องยอมรับว่าผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ปุ๊บเนี่ยเราเห็นข้อความที่เราพูดออกไปเนี่ยเราจำเป็นต้องรับผิดชอบข้อความของเรานะครับผมแล้วผมก็จะ กลั่นกรองข้อมูลเท่าที่ผมสามารถกลั่นกรองออกมาได้แล้วผมจะย้ำชัดเสมอนะครับผมว่านี่คือสิ่งที่มันคือ future มันคือ future ในอนาคตนะครับผมอนาคตที่เราคาดคะเนได้แต่เราไม่สามารถมองภาพรวมขนาดนั้นได้แบบ 100% ซึ่งทำไมผมถึงพูดคำนั้นรู้ไหมครับผมเพราะว่าเราเห็นนะครับผมจากการที่ผมคำนวณมาปีก่อนให้คุณดูนะครับผมว่า เฮ้ยเหรียญนั้นเหรียญนั้นเหรียญนี้นะจะไม่มีทางขึ้นมาแน่นอนถึง1ดอลนะครับผมซึ่งมันก็ตรงตามที่ผมพูดนะยกง่ายๆคือชินจานะครับผมว่าจะเฮ้ยจะขึ้นถึงจุดนั้นแน่นอนลดศูนย์เยอะแยะไปหมดแน่นอนก็เป็นไปไม่ได้นะผมเพราะว่าเขาเปลี่ยน reverse เหรียญนะครับเป็นเหรียญใหม่นะครับผมแต่นั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่เขามองกันไปก็ว่ากันไปว่ากันไม่ได้นะครับผมนั่นจุดนั้นที่ผมออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ต้องมองต่อไปในอนาคตนะครับผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่เราทำให้เราระทึกหรือเปล่านะครับผมแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยผมยังถือครองอยู่นะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้ามันจะล้มเหลวเงินที่ผมถือครองอยู่เนี่ยผมก็พร้อมจะล้มเหลวกับมันนะครับผมแต่มันไม่ได้เกิน limit ที่ผมจะถือครองนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้บ้าบอคอแตกคอยพอกแดกลงแม่งไปเลย10ล้าน20ล้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม เราสะสมไปเรื่อยๆโดยที่เรารู้สึกว่ามันคือหวยอันนึงแล้วกันนะ โอ้ยที่มีเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งมองไม่ได้ซึ่งไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับผมอันนี้ก็บอกกันให้ฟังก่อนนะครับ บอกเพื่อรู้บอกให้เพื่อเข้าใจนะครับผมบอกเพื่อในการพัฒนาต่อไปในอนาคตของพวกเรานะครับขอโทษนะฮะ โทษที กระดาษทิชชู่ติดดีเทนเนอร์ โอเคครับมาต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมกับ Token X นะอันนี้เราจะเป็นต้องรู้นะครับผมจริงๆข่าวแม่งมาตั้งแต่6 มกราคมแล้วผมเตรียมงาน report นะผมทำไม่ทันจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วย ในสิ่งที่จะออกมานะครับผมก็คือ Real Estate Exponential นะครับผมยื่น filing กกตนะครับขอออกเสนอขายโทเค็น Real X มี Token X เป็นผู้ให้บริการ ICO นะครับผมซึ่งไม่เกิน 19 ล้านโทเค็นนะครับโดยประมาณตีตกๆกลมๆนะอายุ 10 ปีนะครับผมแล้วก็ลงทุนในสัญญา RSTA นะครับเราไปได้จากห้องชุดบางส่วนจากโครงการ Park Origin พร้อมพงษ์ พญาไททองหล่อนะครับผมซึ่งในราคาที่ลงทุนเนี่ยเรามองถึงห้องชุด 138 ห้องนะสรุปง่ายๆนะครับผมโอกาสในกำไร 1-5 ปีแรกโครงการเขาตีการันตีไว้ ใช้คำว่าโครงการตีไว้ประมาณ 4% ถึง 5% โดยประมาณนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับผมผลตอบแทนรายไตรมาสจากการจำหน่ายทรัพย์สินของโครงการสุทธิในปีที่ 6-10 นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับผม แน่นอนในโครงการนี้เนี่ยการเสนอขายโทเค็น Real X นะครับเป็นการเสนอขายให้กับผู้ลงทุนรายย่อยนะผู้ลงทุนรายย่อยและผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษโดยผู้ลงทุนรายย่อยสามารถลงทุนได้รายละไม่เกิน 300,000 บาทนะครับผมโดยผู้ที่ให้บริการเสนอขายโทเค็นดิจิตอลบริษัท Token X นะครับผมทัสติจำกัด เนี่ยคือบริษัทหลักทรัพย์กองทุนไทยพาณิชย์โดยตรงนะครับผมแล้วก็แน่นอนในกลุ่ม Park Luxury นะครับผม ถามว่า โครงการนะครับผมในส่วนของ ห้องชุดนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะจำนวนที่เกิดขึ้นในทองหล่อนะครับผมพญาไทนะครับผม ในจุดกลางเมืองพร้อมพงษ์นะครับผม3จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีกำไรไหมคำตอบคือมีกำไรนะครับผมที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับผมเพราะอะไรครับ อันนี้ผมค่อนข้าง ไม่ผมใช้ไม่จะไม่ใช้คำว่าการันตีนะแต่ผมมองถึงรูปแบบในการทำงานของระบบนะครับผมที่เกิดขึ้นของ ห้องชุดที่เกิดขึ้นการเช่าห้องนะครับผมที่จำนวนห้องมันลดลงเรื่อยๆการแข่งขันในตัวเมืองมันลดลงเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า จำนวนที่ดินมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูได้นะแต่แน่นอนผมไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนะผมว่า Real X นั้นจะปล่อยขายเมื่อไหร่นะครับผม ขออนุญาตนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าปล่อยขายเมื่อไหร่ อันนี้เป็นรายละเอียดย่อยๆนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่รายละเอียดหลักที่เราจะสนใจขนาดนั้นนะครับถ้ามันยังไม่ออกมาแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะ ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวณช่วงเวลาที่จะออกมาแบบเต็มๆนะครับผมจะรีบเอามาเล่าสู่กันฟังเลยนะครับผมแต่นี่ก็คือ โทเค็นดิจิตอลนะเพื่อการลงทุนตัวแรกนะครับผมของตัว TOKEN X นะครับผมที่ออกมาเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับผมยังไงก็ตามนะถ้าคุณสนใจนะครับผมแล้วคุณรู้สึกว่าตัวนี้เป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งของคุณนะครับผมคุณต้องศึกษาให้ดีและรอบคอบนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ